สวัสดีครับดร.ไพจิตรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณสมยศและแฟนๆรายการทุกท่านครับ
ครับ จีนนี่ก่อสร้างอุโมงค์หลายอุโมงค์ทีเดียวแล้วก็คนก็สงสัยว่าทำไมจีนนี่สร้างเร็วเลยนะไม่สร้างของสมัยก่อนนี่พวกฝรั่งสร้างเนี่ยโอ้โหใช้เวลาเป็นสิบสิบปีนะกว่าจะสำเร็จพอสำเร็จทีก็โอ้โหตื่นเต้นไม่ได้สำเร็จหรอกเพียงแต่มันทำให้มันมาประจบกันได้ <laughs> ก็ ตื่นเต้นแล้วนะเพราะว่ามันต้องขุดสองทางฮะแล้วกว่าจะเจอกันได้ก็โอ้โหใช้เวลาหลายสิบปีเพราะบางทีขุดไปไม่ตรงกันด้วยไม่เจอกันด้วย <laughs> ผิดทางกันไป <laughs> นะครับแต่ทำไมจีนทำได้เร็วแล้วก็ทำได้แม่นยำได้อะไรเนี่ยจีนมีเทคโนโลยีมีอะไรยังไงเนี่ยแล้วก็ทำอุโมงค์ที่ไหนบ้างครับดร.ไพจิตรครับ
ครับ ครับโอ้จีนนี่ต้องยอมรับว่าช่วง30กว่าปี40ปีที่ผ่านมาเนี่ย ด้านวิศวกรรมการก่อสร้างนี่เขาเป็นหนึ่งในระดับโลก ส่วนสำคัญก็ว่าง่ายเขาเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเขาเอง นะเพราะเขาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกเขาก็เดินหน้าทำบนบกไม่พอนะก็ลงทะเลลงน้ำลงน้ำไม่พอลงใต้ทะเลอย่างที่คุณสมยศตั้งข้อสังเกต
อืม ครับ
นะในช่วงหลายปีหลังเนี่ยจีนก็สั่งสมประสบการณ์เกี่ยวกับการขุดเจาะ นะตัวอุโมงค์ลอดใต้ทะเล ผ่านจะเรียกว่า หลายรูปแบบการขนส่งเช่น
ครับ
เป็นทางด่วน
อืม
นะใช้รถยนต์นะเพื่อเป็นอุโมงค์สำหรับรถยนต์ในการวิ่ง
ครับ
เป็นอุโมงค์สำหรับ ที่เซี่ยเหมินเนี่ยมี รถไฟสาย2ครับนะครับ
อ๋อ
ลงใต้ทะเลเหมือนกัน นะครับก็เป็นอุโมงค์สายแรกนะครับที่เป็นรถไฟ
อ๋อ
นะลงใต้ทะเล
รถไฟธรรมดาเนี่ยนะ
นะ แต่ปรากฏว่าช่วง 2-3 ปีหลังเนี่ยพอเทคโนโลยีจีนประสบการณ์จีนเข้าไปไกลเนี่ยเขาเจาะไปทั่วเลยครับ
โอ้
เพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่าจีนเนี่ยมีหลายส่วนด้วยกันแน่นอนเขาอยากเห็นการขนส่งเขาโลจิสติกเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพ
ครับ
เพราะคนเขาใช้บริการเยอะเพราะฉะนั้นถ้าประหยัดเวลาไปสักชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่สำหรับคนแค่70ล้านคนแบบบ้านเรา ก็อาจจะหมายถึง700ล้านคนในเวิร์กแถบนั้น
อืม
นะที่ใช้บริการ
ครับ
ส่วนที่สองที่สำคัญก็คือไอ้เวลาเขาขุดเจาะแล้วเชื่อมอุโมงค์ต่างๆเหล่านี้มันไปเอื้อต่อประโยชน์ในการเชื่อมนะกลุ่มเมือง นะเราเคยคุยกันเรื่องการพัฒนากลุ่มเมืองนะยกตัวอย่างเช่น
อืม
Greater Bay Area นะ TBA เนี่ยแถวแถว
ครับ
ฮ่องกงแถวอะไรที่เมื่อสักครู่นี้คุณสมยศเกริ่นไปเนี่ย
ฮ่องกง เนี่ยเหมือนตัวต่อเอ้ยแถวนั้นครับครับ
นะ แถบนี้ก็เหมือนกัน นะครับก็มีจริงๆแล้วเนี่ย พรุ่งนี้นะคาดว่าจะมีการเปิดเส้นทางรถไฟ ใต้ทะเล เส้นหนึ่งนะครับจากกวางเจาไป จ้านเจียง
อ๋อครับ
นะครับก็จะมีท่อนหนึ่งอยู่ใต้ทะเลเหมือนกัน นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ มีแถว ซันโถ
อ่าครับ
นะแถวซัวเถานะครับก็มีเหมือนกันแต่ทั้งหมดทั้งปวงที่ผมเรียนเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นระยะสั้นๆนะ 2-3 กิโลที่อยู่ใต้ทะเลหรือระดับ10 กิโลอยู่ใต้ทะเล ทีนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแฟนๆรายการก็ถามมา
ถามมา
แล้วผมก็นึกว่าเอ๊ะเขาคงนึกถึงไอ้อุโมงค์จินถังแต่พอผมนึกขึ้นไปนึกมาเอ๊ะหรือว่าเขาจะหมายถึงไอ้อุโมงค์ที่อ่าวจ้านเจียงที่จ้านเจียงกวางโจวหรือเปล่านะเพราะมันจะเปิดนะฮะในวันพรุ่งนี้
อืม อ่า ครับ กำลังจะเปิดนะฮะ
แต่โอเคอันนี้ก็เป็นภาพที่เราเห็นอันนี้ข้อสังเกตอันหนึ่งของคุณสมยศน่าสนใจว่าเอ๊ะทำไมเฮ้ยจีนเขาทำได้เก่งทำได้เร็ว และมีความแม่นยำสูงมาก
อืม ครับ
นะครับณขณะนี้เนี่ยจีนเวลาเขาขุดเจาะนะ แน่นอนอ่ะพอเขาขุดเยอะๆเนี่ยการใช้ประโยชน์ตัว economy of scale ของหัวขุดเจาะเนี่ยเขาใช้เยอะ สังเกตไหมฮะบ้านเราเนี่ย
โอ้โหครับ
นะเวลาให้บริษัทก่อสร้างสมัยก่อนจะบอกว่าเราจะเจาะภูเขาเราจะนู่นจะนี่ ต้นทุนการก่อสร้างจะสูงมาก
ที่กูไอ้กู
นะเพราะว่าถ้าใครไป โทษนะไปว่าจ้างหัวขุดเจาะแล้วมันไม่ค่อยได้เจาะเยอะอะ ต้นทุนต่อหน่วยมันก็สูงถูกไหม
ครับ ครับไม่คุ้ม
แต่เนี่ย ที่เมืองจีนเนี่ยเขาขุดเยอะมาก
อืม
ที่ไหนๆเขาก็ขุดเขาเส้นทางตรงให้มากขึ้นจะได้ประหยัดเวลารถไฟความเร็วสูงมันตีโค้ง ไม่ได้มันต้องตรงอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ตรงเนี้ยมันก็นำมาสู่ การพัฒนาเทคโนโลยีการขุดเจาะนะโดยหัวเจาะเหล่านี้เนี่ยกำกับควบคุมโดยดาวเทียมครับณขณะนี้
โอ้ ใช้ดาวเทียมเลยนะฮะ
นะ ครับคุณสมยศ
ไม่อยู่ใต้
เกิด มันไม่ใช่แบบว่าสมัยก่อนเราจะสงสัยไหมเอ๊ะเขาลงไปอยู่ใต้ทะเลใต้ดินน่ะใต้ดินที่อยู่ใต้ทะเลแล้วเนี่ย
เออดาวเทียม ใต้ดินนะอ่า
เอ๊ะเขาจะปรับองศาอะไรยังไง
เออครับ
นะเขาใช้ดาวเทียมกำกับครับ
โอ
และณขณะนี้ดาวเทียมของจีนเนี่ยกำกับหัวขุดเจาะ
้
นะ อุโมงค์ต่างๆเหล่านี้ ระดับมิลลิเมตรครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าจะพลาดเจาะกันแล้วไม่เจอกันเนี่ย
โอ้
ไม่มี
นี่โอ้โห วันนี้ประหยัดไปได้เยอะเลยนะ
นะครับ
ครับเพราะสมัยก่อนนี่
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น
ที่ขุดแล้วไม่เจอกันเนี่ยห่างกันสัก
พัฒนาการทางด้านเทคโนโลยี
เรียกว่า นิ้วเดียวเนี่ยก็ไม่ได้แล้ว <laughs> ไปคนละทางเลย
ครับอันนั้นก็ต้องไปโอ้ถ้าห่างกันนั้นก็ต้องไปปรับแต่งกันน่าดูเลย
โอ้ครับ
นะครับ ของบ้านเราบางทีทำถนนกันใช่ไหมคนละฝั่งมาเจอกันบางทีไม่เจอกันนี่ขนาดอยู่บนดินนะ
ครับอ่า ในรูป ครับ
ทำรางรถไฟมามันยังไม่เจอกันยังเบี้ยวไปแต่ของเขาเนี่ยอยู่ใต้ดิน
ยังมี อืม
เพราะฉะนั้นเขาต้องมีเทคโนโลยีเขาก็เลยใช้เทคโนโลยีด้านดาวเทียมนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาในหลายส่วนทั้งการ เชื่อมโยงกลุ่มเมืองนะเมืองที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันประสิทธิภาพการขนส่ง นะที่เพิ่มสูงขึ้นและที่สำคัญก็คือว่าพอเขาทำมากๆเข้าเขากลายเป็นผู้นำด้านวิศวกรรมการก่อสร้างอย่างที่คุณสมยศเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ไม่ได้ทำเฉพาะในเมืองจีนวันนี้จีนพอสั่งสมประสบการณ์สั่งสมเทคโนโลยีมีต้นทุนที่ถูกปั๊บเขาเอาไอ้ตัวเนี้ยผ่องถ่ายไปยังต่างประเทศพร้อมที่จะว่าง่ายขายเทคโนโลยีไปยังต่างประเทศ
โอ้ อืมเพราะผลิตเครื่องเดียวนี้อาจจะต้นทุนสูงเพราะผลิตหลายๆเครื่องขึ้นเลยต่ำเลยก็เอาไปขายเอาไปทำได้
นะครับ ในอีกด้านหนึ่งก็คือผลิตเข้าจำนวนเครื่องเนี่ยอาจจะไม่ต้องมีเยอะแต่
อืม
มันถูกใช้ประโยชน์เยอะ
งานอ๋อ
นะขุดที่นี่เดี๋ยวไปขุดที่นู่นที่ไหนๆก็ว่าง่ายจีนขุดเพราะฉะนั้นไอ้ตัวอุปสงค์ นะที่จะต้องการหัวขุดเจาะพวกนี้มันมีอยู่สูง
ครับ
นะครับ ตอนนี้มาถึงไอ้กรณีจินถังอุโมงค์ใต้ทะเลจินถังที่แฟนๆรายการถามแล้วก็เราหาข้อมูลมาคุยกันนะ
จินถังจินถัง ถามมา
ตัวอุโมงค์นี้เนี่ยจะกลายเป็นอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงที่ยาวที่สุดในโลก
โอ้
อย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้ไม่ถึง10โล นะพูดกันเรื่อง 8-9 กิโล
ครับ ครับ ดรไพจิตรฮะ เสียงดรไพจิตรหายไปฮะ เสียงดรไพจิตรหายฮะ
ไอ้นี่จะปรับจะ ครับครับฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมฮะ
เสียงได้ยินแล้วฮะกลับมาฮะ
ได้ยินนะครับขอโทษครับ อันนี้ก็ผมกำลังเรียนว่า ไอ้ตัวอุโมงค์จินถังเนี่ยที่อยู่ใต้ทะเลเนี่ยมันจะกลายเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในโลก
อืม
นะมันจะยาวกว่าที่เคยขุดเจาะมาเนี่ยประมาณถึง2เท่าคือ10 กว่ากิโล
โอ้ ครับ
นะครับ แล้วก็เผอิญว่าไอ้ตรงระหว่างไอ้ตรงช่องแคบนะจินถังตรงเนี้ย นะระหว่าง
มันอยู่ตรงไหนนะฮะ
หนิงโปเนี่ยอยู่ใต้เซี่ยงไฮ้หนิงโปเป็น
อ๋อ
เมืองท่าของมณฑลเจ้อเจียง
อ๋อครับ
นะ ก็ลงมาทางด้านตอนใต้ของเซี่ยงไฮ้ นะครับตอนนี้เวลาอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันไปเป็นเกาะครับ นะมันเป็นเกาะโจเขาเรียกว่าเกาะโจซาน ทุกวันนี้มีถนนไปมีสะพานไป
โอโจซาน ครับ
นะครับแต่เขาบอกว่ามันยังไม่มีรถไฟไปว่ามีรถไฟเนี่ยก็จะทำให้โจซานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายรถไฟความเร็วสูง
อ๋อ
นะครับก็จะทำให้คนโทษนะได้รับความสะดวกจากเดิมถ้าเรานั่งรถสมัยก่อนเรานั่งรถกันเนี่ยต้องมีประมาณสักชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับสภาพการจราจร
ใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่งเลยนะฮะ ไปถึงโจซานนะ
แต่ต่อหนึ่งประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรแต่ต่อไปในอนาคตเมื่อมีรถไฟแล้วไม่ต้องมาถามว่า1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงอะไรเป็นเรนจ์ยาวๆเขาบอกเลยครับ26 นาที
โอ้โห โอ้โห
นะการเดินทางระหว่าง2 เมืองเนี้ยนะจะใช้เวลาแค่26 นาที
ย่นเวลาไปต้องชั่วโมงกว่า <laughs> ชั่วโมง
ถูกครับลดเวลาไปอย่างน้อย1 ชั่วโมงเลย
1 ชั่วโมงนะฮะ
ไอ้เนี้ยผมถึงเรียนบอกว่าไอ้เนี้ยมันเป็นความต้องการของรัฐบาลจีนเพราะว่าเขาเนี่ยมีคนใช้บริการพวกนี้เยอะ
อืม
นะครับการที่ประหยัดเวลา การเดินทาง1 ชั่วโมงระหว่าง2หัวเมืองเนี่ย นะครับมันไม่ได้หมายถึงสำหรับคนแค่ไม่กี่ล้านคนมันกำลังหมายถึงคนใช้บริการเป็นร้อยๆล้านคนเพราะฉะนั้นมันประหยัดเวลาไปเป็นร้อยร้อยล้านชั่วโมง ในแต่ละปี
อืม อืม
เนี่ยวิธีหลักคิดก็เป็นแบบนั้น
เออก็คิดไม่เหมือนกันนะ <laughs> คิดเพราะว่ามันเท่ากับเวลาของแต่ละคนแต่ละคนคนไทยเราอาจจะไม่คิดอย่างนี้แต่คนจีนคิดแบบนั้นก็อีกวิธีหนึ่งเนี่ย
ใช่เขาคิดในภาพรวม
เขาคิดภาพรวมว่า
เรื่องโลจิสติกส์มันก็จะทำให้
ประหยัดของแต่ละคน ถูกต้องแล้วเป็นเรื่องจริง
ต้นทุนประสิทธิภาพนะในการที่จะเดินทางระหว่างกันในการสื่อสารระหว่างกันหรือแม้กระทั่งการเชื่อมโยงเศรษฐกิจ
ครับ
ระหว่างโจซานซึ่งเป็นเกาะ กับฝั่งเป็นดินใหญ่ก็คือตรงหนิงโปเนี่ย
ครับ
มันกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน
หนิงโปนี่เป็นท่าเรือค่อนข้างจะท่าเรือใหญ่นะฮะ
เป็นท่าเรือใหญ่ครับหนิงโปเป็นหนึ่งใน10ท่าเรือใหญ่ที่อยู่ด้านซีกตะวันออกของจีน
ท่าเรือหนิงโป ติดระดับโลกด้วยนะหนิง
ครับติดอยู่ใน top 10 ของโลกด้วยครับ นะครับที่ผ่านมาหนิงโปก็ว่าง่ายเป็นหมุดหมายนะครับให้กับทางจีนนะในแง่ของการขนส่งสินค้าเข้าออกทางด้านซีกตะวันออกตรงแถบอกไก่ ครับ
ครับ
นะ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ คือถ้าเราดูตรงนี้เนี่ยเราจะพบว่าโอ้ แล้วมันจะทำไปถึงเมื่อไหร่อ่ะขุดไปถึงเมื่อไหร่กว่าจะเสร็จ
เออ เออเมื่อไหร่เสร็จฮะ
ตอนนี้คาดการณ์กันว่าน่าจะเสร็จภายในปี 2026 คือในปีหน้าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเราจะขึ้นปีใหม่นะ
โอ้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีก2 สัปดาห์เราก็จะบอกว่ามันจะเสร็จในปีเนี้ย <laughs> ตอนนั้น
ครับ
แต่พอทำเจาะอุโมงค์เสร็จทำชิวอะไรเสร็จปั๊บเขาต้องไปเดินเส้นทางรถไฟครับ
อืม
นะตรงนั้นจะใช้เวลาอีกปีเศษๆจึงคาดว่าจะเปิดให้บริการ นะครับตัวรถไฟความเร็วสูงแต่จะใช้ความเร็วแค่250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเพราะระยะทางมันไม่ไกลเท่าไหร่
ครับ
นะครับ
ไม่ไกลมาก
ในปี 2028 ครับ
โอ้
นะครับคุณสมยศชวนแฟนๆรายการไปทดลองนั่งรถไฟใต้ทะเลเส้นนี้ที่ยาวที่สุดในโลกด้วยกันได้
<laughs> ไปได้เลย ไปหนิงโปกันดีกว่า
นะครับ
และไอ้โจซานเนี่ยเป็นเกาะอะไรฮะเกาะมันมีความสำคัญยังไงแล้วก็น่าสนใจยังไงทำไมถึงจีนถึงให้ความสำคัญกับไอ้โจซานตรงนี้มากครับ
ครับผม จีนต้องการที่จะเชื่อมนะทุกๆหมู่เกาะอะไรต่างๆให้มันเกิดความสะดวกคือนึกหน่อยใจถ้าคนอยู่เกาะใช่ไหม การพัฒนาความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจการค้าขายการไปมาหาสู่กับฝั่งแผ่นดินใหญ่มันก็จะน้อย นะครับโจซานก็เป็นเดิมก็เป็น
อืม
พื้นที่ด้านการท่องเที่ยวผมส่วนใหญ่นะคนจะไปท่องเที่ยวบางทีก็ไปไหว้พระไหว้เจ้านะที่โจซานกันอะไรกันนะครับและแถบเวิร์กแถบนั้นเนี่ย
อ๋อครับ
มันเหมือนกับว่าสภาพอากาศดี นะครับคนก็จะชอบอ๋อมีอยู่อันหนึ่ง
อืม
ตรงเมื่อสักครู่คุณสมยศแตะประเด็นเรื่องหนิงโปว่าเป็นท่าเรือใหญ่เนี่ยนะตรงนั้นเนี่ย มัน เขาต้องขุดเจาะอุโมงค์ลงไปเนี่ยถึง42เมตรนะความลึกจากระดับผิวน้ำเนี่ยจากระดับน้ำทะเลปกติเนี่ย
โอ้ ลึก
เหตุผลก็เพราะว่าเรือขนาดประมาณ 100,000 ตันนะ วิ่งเข้าออกแถบนั้นเยอะมาก
อ๋อกลัว
นะครับเรือขนาดแสนตันเนี่ยก็ตีถ้ากินน้ำลึกประมาณสัก15เมตรต้องมี
จะไปคลื่นกัน ครับ
นะตีสัก15เมตรเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องขุดลงไปลึก นะให้ลึกให้มากขึ้นเพื่อ
ลึก
จะลดความเสี่ยง
ใต้ผิว ไอ้ท้องทะเลเนี่ยลึกกว่าใต้ท้องทะเลไปอีก40กว่าเมตร
จากผิวจากใช่ครับจาก
ท้องทะเล
ระดับน้ำทะเลปกติ
ครับ
42 เมตรนะครับแต่แน่นอน
ครับ
เขาก็ขุดให้มันลึกมากพอนะครับที่จะไม่ให้กระแสน้ำหรือการเดินเรืออะไรต่างๆมันมากระทบ นะกับตัวท่อเพราะมันเยอะมันอยู่ใต้ดินอยู่แล้ว นะมันขุดลงมาอยู่ในระดับใต้ดิน
อืม ครับ
นะครับแต่ส่วนเนี้ยนะครับเขาก็บอกว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่สามารถรองรับแม้กระทั่งผลกระทบจากไต้ฝุ่น
อืม
นะคือไต้ฝุ่นมาก็ทำอะไรเขาไม่ได้ว่าง่ายๆเพราะบางทีแถบนั้นเนี่ยก็โดนพายุไต้ฝุ่นวันดีคืนดีก็พัดขึ้นไปถึงตอนบนเหมือนกัน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตอนหลังเนี่ยอุโมงค์ใต้ทะเลของจีนเนี่ย นะครับเขาจะทำแล้วก็ชิลแบบ2ชั้น นะครับแล้วก็ สามารถรองรับนะผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากพายุไต้ฝุ่น นะครับได้ด้วย
อืม
นะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ
แหม เทคโนโลยีใหม่เนี่ยก็เรียกว่าใต้ทะเลก็ยังสามารถใช้ <laughs> ดาวเทียมกำกับได้ด้วยซึ่งเราต้องยอมรับนะว่า ดาวเทียมจีนเนี่ยมีความแม่นยำค่อนข้างจะสูงนะเพราะว่าไม่งั้นเขาใช้ระบบรถไอ้รถไร้คนขับไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะรถไร้คนขับมันต้องเฉี่ยวกันแล้วรถมันเยอะด้วยมันไม่เหมือนในที่เทศต่างๆต่างๆแล้วก็ มันจะมีเรดาร์ด้วยนะรถไร้คนขับใช่ไหมฮะที่จะ
ใช่ครับ
ระบบเรดาร์นะฮะเรดาร์ไม่ใช่เรดาร์นะ <laughs> ซึ่งจะสามารถ
และตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่จีนเนี่ยผมคิดว่าเขาพัฒนานวัตกรรมพัฒนาเทคโนโลยีเขากล้าลงทุนแล้วเขาก็รู้ว่าเขาจะไปใช้ประโยชน์อย่างไร
อืม
นะคือในขณะที่ต่างชาติเนี่ยไม่กล้าทำไอ้พวกอุโมงค์ใต้ทะเลเยอะอย่างนี้หรอกนะครับเพราะว่าต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลแล้วก็ต้องมีเทคโนโลยี support นะในการสนับสนุนที่ดีแต่จีนพอเขามีเทคโนโลยีมีสิ่งต่างเหล่านี้พร้อมปุ๊บเดี๋ยวต่อไปเราจะได้ยินข่าวนะผมเนี่ย ว่านึกไว้เลยนะว่าอนาคตต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนๆรายการจะได้ยินข่าวโครงการขุดเจาะอุโมงค์ใต้ทะเลนะช่องแคบไต้หวัน
อ๋อ
นะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะ
ระหว่างจีนและไต้หวัน
อีกเส้นทางหนึ่งที่อนาคตผมเชื่อว่าจีนจะทำ
อืม ต้องทำ
นะ
ได้ประจักษ์
คือ เชื่อมเมืองเอียนไถมณฑลซานตง
ครับ
อยู่ทางตอนเหนือของมณฑลซานตงนะ
ครับ
ครับ กับ เมืองต้าเหลียน
อ๋อ
นะที่อยู่ตอนบน
ครับ
นะครับตรงนั้นมันจะเป็นเวิร์กอ่าว นะ โป๋ไห่
โปไห่
นะครับคือถ้าขับรถนะขับรถเนี่ยประเมินว่าต้องมี
ครับ
11-12 ชั่วโมงนะ
อ่าครับ
จากเอียนไถจะไปต้าเหลียนเนี่ย
ครับ
นะครับเขาเลยบอกว่าเนี่ยถ้าเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยเขาทำเริ่มทำ10 กว่ากิโลต่อไปเขาก็จะทำระดับ50 โล 100 โลได้
อ๋อครับ
นะก็จะทำให้สามารถเชื่อมช่องแคบนะเมืองสำคัญที่อยู่ ช่องแคบไต้หวันหรือแม้กระทั่งเมืองหลักๆทางด้านเศรษฐกิจของเขาก็จะทำให้เอียนไถกับต้าเหลียนกรณีนี้ซึ่งก็เป็นเมืองใหญ่ทั้งคู่ของสองมณฑลเนี่ยโอ้ได้รับประโยชน์มากเลยในการเชื่อมโยงแทนที่จะต้องนั่งเรือทิ้ง 2-3 ชั่วโมงต่อไปก็นั่งรถไฟไม่กี่นาที นะครับลงไปใต้ท้องทะเลไปเลยครับ
เนี่ยแล้วก็ดูจาก โครงการต่างๆหรือสิ่งที่เขาทำ วางแผนไว้ต่างๆแล้วเนี่ย ไม่ได้เป็นแอนิเมชันนะ <laughs> ของจีนผมดูแล้วเนี่ยนะเหมือนกับไอ้ที่เขาสร้างจูไห่กับ ฮ่องกงนะฮะ
ครับ
ที่ ก็สำเร็จไปแล้วใช่ไหมครับตรงนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนั้นก็ลอดใต้ทะเลเหมือนกันใช่ไหมครับมี
มันจะมี
บางส่วน ใต้ทะเลเหมือนกัน
ครับ มันจะมีอยู่ท่อนหนึ่งที่มันอยู่ตามแนว การบิน นะแล้วก็บอกว่ามันไม่ดีถ้าสมมติว่ามันอยู่ในเป็นลักษณะสะพานสูง
อ๋อ ครับอ๋อ
นะครับเขาก็เลยเอาตรงนั้นนะมุดลงใต้ทะเลซะ
อ๋อนี่เป็นเหตุผลเอ้ผมเพิ่งทราบนะเนี่ย <laughs> จากดร.ไพจิตรเนี่ยว่าเหตุผลของการมุดลงใต้ทะเลเพราะว่าป้องกันเรื่องของเครื่องบิน
ครับ
ก็ ก็นะมีประโยชน์ค่อนข้างสูงผมยังสงสัยอยู่อยู่ๆก็อยู่บนน้ำตลอดแล้วมันจะมามุดอยู่
ครับ
<laughs> ใต้ดิน ครับ
อ่าอ่า
แล้วเขาทำได้ด้วยแล้วก็ไอ้มุดลงใต้ทะเลไม่ใช่นั่นใต้ดินนะฮะก็ลด ยาวด้วยนะฮะแล้วก็ทำสำเร็จ ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นต้นแบบหนึ่งที่จีนประสบความสำเร็จในการที่จะลอดอุโมงค์ใต้ทะเลแล้วก็น่าจะทำในส่วนต่างๆอื่นๆต่อมานะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ก็เนี่ยฮะจีนเขาก็ยังเดินข้ามลำธารโดยใช้เท้าสัมผัสหินอย่างที่เราพูดกันนะก็คือค่อยๆทดลองทำไปเรื่อยๆสั่งสมประสบการณ์ทำจากระยะสั้นก็ยาวขึ้น
อ่า อืม
นะฮะจากบนดินก็ลงใต้ดินจากใต้ดินก็ลงใต้ทะเล
ครับ
นะครับ ก็ทำให้เขามีวันนี้นะครับในแง่ของโลจิสติกและการพัฒนากลุ่มเมืองของเขาอย่างมีประสิทธิภาพครับ
แล้วก็ใช้เครื่องมือเครื่องจักรอะไรมาช่วยทดแทนคนแล้วก็ทำให้สำเร็จได้ เร็วมากกว่าเดิมในอดีตมากกว่าการใช้แรงงานในอดีตค่อนข้างจะเยอะเลย
ถูกครับ
นะครับครับ
ผมเห็นเนี่ยพี่อาชีทำงานหนักช่วงปีใหม่เนี่ยผมก็เลยมีของมาฝากด้วย
อะไรคะน้องแตม
นั่นคือกรัมมี่ครับเพื่อผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ
โอ้ยรู้สึกแบบตื้นตันใจดีน้องแตมมีของมาฝาก
<laughs> อันนี้คือต้องบอกว่าเป็น
อ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรวิตามินอารมณ์แบบวิตามินช่วยบำรุงสุขภาพเพราะว่าพี่อาชีทำงานหนักใช่ไหมล่ะ
อ่า น้องแตม
เนี่ยต้องซื้อแว่นขยายมา
พี่ น้องแตมพี่อยากจะกอดขอบคุณแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันแบบมัน 18บวกแล้วเด็กเขาดูอะไรเงี้ย
<laughs> นี่แหละผมมาซื้อนี่แหละ ผลิตภัณฑ์ สุขภาพมาให้พี่อาชีพี่อาชีได้อยู่กับผมไปนานๆนี่เป็นไง
อ่า
ซึ่งต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย
เดี๋ยวน้องแตมเขาร้องไห้
<laughs>
ซึ้ง
นี่ผมอธิบายก่อนผลิตภัณฑ์นี้มันคือ
อ่า
CBD กัมมี่นะครับผมต้องบอกว่าเป็นสารสกัดจากกัญชงนะครับพี่ไม่ใช่
อืม
ของมึนเมาแล้วก็ไม่ใช่ยาเสพติดด้วยนะครับมีประโยชน์ทางการแพทย์
อืม อืม
และที่สำคัญที่เมืองไทยเนี่ยมีอย.แบบถูกกฎหมายด้วย
ว้าว
ไม่ใช่
ว้าวมาก
ไม่ใช่
ว้าวมากค่ะว้าวมาก
ใช่เราต้องบอกว่าสองผลิตภัณฑ์นี้มี
ว้าวมากรู้สึกตื้นตันใจรู้สึกแบบ รู้สึกเป็นคนพิเศษของน้องแตม
เลยพี่ อาชีดู
อ่ะ
นี่เขาแบ่งเนี่ยเป็นกลางวันกับกลางคืนให้ด้วยเนี่ยผมมาให้พี่อาชีทั้งสองอันเลยเอาไว้ทานตอนเช้าหรือกลางวันก็ได้
อ่ะ อืม
ซึ่งก็ทานได้1-2 เม็ดนะหมายถึงว่าอย่างละ 1-2 เม็ด
แค่นั้นเองเหรอ
แต่ว่าเอาพี่อาชีนี่แค่เช้า1เม็ดกลางคืนก่อนนอน1เม็ด
แล้วจะออกมาสวยเลยไหมคะ
ก็ได้ ผมว่าทำให้พี่เนี่ย มีชีวิตที่
เปล่งปลั่ง
เปล่งปลั่งต้องบอกก่อนว่าไอ
อืมอืม
ตัวลิ้นจี่นะครับตอนเช้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็น มีส่วนผสมของสารสกัด CBD จากกัญชงนะครับช่วยบรรเทาเรื่องความเครียดพี่อาชีเครียดอยู่หรือเปล่า
อืมอืม ว้ายตายแล้วว้ายตายแล้วความเครียดช่วงนี้คนเราเครียดนะคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วทำงานหนักทั้งวันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่บางทีไม่ได้มีอะไรหรอกแต่มันเครียดเองอะเนาะเคยไหมมันสะสมเนาะอันนี้สามารถช่วยได้
หรือเปล่า ใช่ ใช่ อันนี้ใช่ครับแล้วก็นอกจากลดความเครียดเนี่ยช่วยการ ลดความวิตกกังวลนะครับแล้วก็
ว้าย ว้าย น้องแตมพี่ตกกังวล
<laughs> เอาไปเลยครับพี่
ว่าจะไม่ได้ไปทานข้าวกับน้องแตมเที่ยงนี้
โอ้ยได้ไปครับพี่
ได้ไปนะโอ๊ยงั้นไม่เป็นไรค่ะทานไว้ก่อนเถอะ
ถ้าเทียบเนี่ยผมให้พี่ชี้ไงเพราะว่ามันลดความกังวลเพิ่มการผ่อนคลายบรรเทาอาการเจ็บปวดได้ด้วยพี่แล้วก็ที่
อ่ะ อืม
แต่ว่ามันเป็นการบรรเทาความเจ็บปวดที่เกิดจากการทำงานนะ
ฉันไม่อยากจะ
เวลาพี่ทำงานเยอะไงที่ผมบอกใช่ป่ะมันก็บรรเทาได้นี่ตัวนี้
อ๋อ เนี่ย ดักเอาไว้หมดเลยเนี่ยจะบอกว่าเจ็บปวดหัวใจเลยไม่ได้เลยแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ก็หมายว่ามาจากการหรือจริงๆอ่ะ
จากการเหนื่อยล้าทำงานอ่ะ
ได้หมดเลยการเหนื่อยล้าต่อวันนะพี่ทำให้พี่เหนื่อยหัวใจพี่จะมาจากการทำงานนี่ก็ตัวนี้
โอเค
รับจบครับพี่อันนี้คือตอนกลางวันเป็นรสลิ้นจี่
แล้วนี่น้องแตมทานอะไรอยู่ทำไมถึงได้ดูดีขนาดนี้บอกพี่ชิสิ
ผมก็ทานนี่ไงพี่เพราะเวลาทำงานเหนื่อยเวลาผมจัดกับพี่ชี้เนี่ยผมก็จะทานนี่แหละว่าแต่ว่าไม่ใช่เราเล่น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 
คุณผู้ชม คุณผู้ชมดูน้องแตมดูฟันดูปากอันนี้ชมพูมากฟันขาวมากเพราะว่ากัมมี่มีสารสกัดทำให้น้องอารมณ์ดีผ่อนคลายไม่กังวลคลายเครียดอยากหน้าตาดีแบบนี้นึกถึงกัมมี่
เดี๋ยว ชมพู ใช่ถ้าพูดถึงเรื่องหน้าตาดีเนี่ยตัวนี้เนี่ยต้านอนุมูลอิสระด้วย
อ่า
ครับผมและมีอีกตัวหนึ่งตอนกลางคืนครับ ก็เหมือนกันครับเป็นรสองุ่นนะครับทานตอนกลางคืนนะครับก็จะช่วยเหมือนกันเลยบรรเทาอาการเจ็บปวดผ่อนคลายแล้วก็ลดวิตกกังวลความเครียดนะครับที่เกิดจากการทำงานเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้จะมี ส่วนช่วยเพิ่มความสามารถในการนอนหลับด้วย
โอ้
พี่ชิดนอนหลับหรือเปล่า
Oh my god หลับมาก
เอาละ
<laughs> หลับ
ต้องทานตัวนี้
อ่า
ผมเนี่ยไม่ค่อยหลับผมก็เลยเลือกที่จะทานตัวนี้ด้วย
น้องแต้มดีมากเลยที่ดูแลสุขภาพอันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะว่าซื้อตอนนี้
ใช่
แถมไหม
นี่ไง ซื้ออย่างตัว
อย่างที่น้องแตมบอกคุณผู้ชมเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสารสกัด จากกัญชามีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยลดอาการเครียดวิตกกังวลนะแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยดู
ใช่ครับ ถูกครับ
fresh ขึ้นมาเลยอยากจะเนี่ยจมูกเราจะสวยแบบนี้ไหมตาเราจะสวยแบบนี้ไหม
ใช่ แน่นอนครับ
เวลายิ้มจะน่ารักแบบนี้ไหม
แน่นอนสองตัวนี้ครับเพราะว่าการนอนหลับมันสำคัญไงพี่ถ้าพี่อยากแบบว่าหน้า
โอเคค่ะ
เปล่งประกายดู bright ดูสว่างขอบตาไม่ดำเนี่ยมันต้อง
ไบรท์ จริงๆจริงๆแล้วการนอนหลับเนี่ยมันทำให้แต่งหน้าติดด้วยนะ
ใช่
ตอนนี้ผู้ชายเขาก็แต่งกันไหนดูซิ
ถูกครับพี่แต่ผมไม่ได้แต่ง
ไหนดูพี่ดู
<laughs> ผมเนียนๆมาเลย
อ๋อ หน้านุ่มมาก
<coughs> นี่แหละครับเพราะเกิดจาก
จ้ะ
ความเครียดเราทำให้เรานอนไม่หลับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ทานตัวนี้นะครับรสองุ่นทานง่ายมากเคี้ยวเพลินนะครับก็ทำให้ช่วยให้นอนหลับได้ครับพี่
อันนี้ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่ได้โมเนาะลองสั่งตอนนี้นะ
สำหรับวันนี้ ก็ประมาณนี้
ไม่ต้องแบบไม่ต้องจบแบบ love scene เนาะ
ไม่ต้องจบครับพี่เดี๋ยวจบอันนี้ยัง
จ้ะ
love scene ความรักไงผมว่าอันนี้เอาให้พี่ของขวัญวันปีใหม่ครับ
ก็ อุ้ยน้องแตม
พี่จะได้แบบว่า
น้องแตมพี่ตื้นตันใจน้องแตมพี่ขอยืมเสื้อซับน้ำตาเลยได้ไหมคะอ๋อ
หน้าเปล่งประกาย นี่ <laughs> พี่มีกระเป๋าเก็บ
ได้เดี๋ยวเก็บก่อนน้องแต้ม เดี๋ยวพี่เก็บก่อนเนาะน้องแต้มให้คุณผู้ชมน้องแต้มให้ต้องรีบเก็บนะฮะคุณผู้ชมอยากจะได้อย่างนี้ก็รีบสั่งนะ
ใช่
ราคาไม่แพงลองไปกินดูก่อนนะคะลองไปทานดูก่อนทานแล้วดีสดชื่นบอกต่อนะย้ำว่าบอกต่อเพราะว่าของดีๆแบบนี้ไม่ได้แบบมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้
ครับ ถูก
มีไม่ใช่สิต้องบอกว่าของดีๆแบบนี้ไม่ได้มีคนหน้าตาดีมาอธิบายให้ฟังบ่อยๆนะคะ
ใช่แล้วก็ใกล้ปีใหม่อย่างนี้ด้วยเนาะถ้าสำหรับใครที่ไม่รู้จะซื้อของอะไรให้ผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เรารักเนี่ย ผลิตภัณฑ์ของพวกเราเนี่ยที่เราแนะนำไปเนี่ยก็ซื้อให้สวัสดีปีใหม่ได้เช่นเดียวกันนะครับผม
ครับ